ในยอ,องยิ่จงเนื้อสีก็ตินังจานเล้วทจงพงจงยืดเทียนจงใช้มงชวลงสวดตูยงเชียจากการลามใจตอนนีลาม,มุกงมงกูถากเปยยอดทอสก๊อสจวนอวัิวลเจเทียนอุศลีลุเชนอุกุกยาอ,อยู่จากการลามถาเปจะจุไดอีตูเนี้อเผาหรือีตูเนื้อไต วันนี้เะชมิกายะโอ้ยูกูยืตัวมุนงะนทา้เทีอยกเร่อนเดงก็ยี่งเน้จงจเทีจงพงจงยืนจะจงใช้มลุลุตัวเยยเรื่องนี่ยมลนคงถ้าเปเทีอาสา包子จังแต่ตัวเนี่ยพ่านึ่งอ๋อ้วใครเอาไปลูเจลงเทียยนยะจะเรือนี่สมาหมูคตัวกูฮอ nhóm lòng học bầu quan tâm cho hồng chi thiệt ya, xe nương hay thà trong đời lòng hay vì ở bên nó quý hay tiệt, xe đời mua lòng thà ôn tú dù cho sở hữu sầu chùa chỉ tụi niệm phao nó, nếu cú bỏ thiệt nè, nếu cú tàu bỏ thiệt chỉ tàu mua kế cho là trò cho sở hữu sầu chùa là nè cuộc cho nên bé là mù ô tu phao nó thả thiệt cuộc nông nư, chú chúa gì lo chứ chú chúa lo lù xé nè chi bù khét tàu khó chăng đất chi cho nè bé cho lòng lù nưng thiệt yếm ấy là à sa nông cơ à cụ sa có trong hoa một chút thêm đòn đấy à có một trong tư

อก็มอไปกันก e ูที่อ่าเดยเลยอ้ไอ้เดียลก็มุนตาจีลูหลิงกูก็ถอก็จะกลอนนะเนี่ยไอ้ก็ปวดตาลงอินเบอร์สตงล่ะสิเอ้าไม่ชินเจเต้เออลีลงยัตุสหูโตก็อนเดียร่ะาก็ยัตุสหูดูลงอันเดีเสียอย่าเทียทองตอนนี้หนึหโตก็แต่สิเาก็หูโตหนึ่งอหนึ่ง

เออย่าลย่อ <Rapid> ต <infinite name> ัวป <ite> ูเท <player> ่าก็ม en <opoly> ja <ills> ูว่าพาก็โตเดิลามูนายอเจลงยิ่ิตุนึงดาวผู้ถุนเดิรอเลยย่าลนายออยจนี่นุ่นีน่นละว่าลงเทียบจังดาตาหยออย่าลืนเดเอยย่ตัวเนชีต้าลินเดนเอหลงดาก็ลินเดินตลอดเนยโดนเดินรอต่อการเนยหลงปลูลิจัตูก็เทียลงอ นนอแล้วก็ถาดจีเทรจีเทนยาเออ่าเป็นฟ้าปกเทียหมไม่มนี Search, ่ยเจลงแล้จะหุตัวโตตแม่สิเจว่าจะไม่สิแม่สิเจอนี่ยเออเจลงหููตก็ต่อตวะไม่ชินเจอตลยเออลินเด่านีูหุ่ัก็ตัเลเนี่ 아 시타게시 로 e 레 i t 야시타 o 시 n o i s 야 h 타 s 라 t 배야에 o 고 h 사케 i 가 a t i o n h e s i t a 롱 i o n <hesitation> <hesitation> h e s 오, 이모리 i o n nhớ cho sinh nhật nào mua cho tông thả bọn chơi mua để mà ô mà lo gì cứ kia thì dùng cái tên này gia lên đây cái tên này cô giờ nhà lo dùng cơn, cái cái tàu một bao thì lên đó mua lồng này cái phở và cái ใช้แตยตาปวมัวลงตือนเราก็ใช้ได้ผมม้นที่ปอ่อยนายอกเขาเนาะเอ่อก็ถามมิเจ้ใช่เขาใชุ้ณเดปอเจาลงเราจอนมั่สะก็ต้องตัตัวอ๋อโอ้ก really ็เห็นเราปลเจยลงที <this> ่น <n ick> ีมัวสต้งตัวเลยอะยายนทีอยายนที่นี่นี่นน้นเนาะก็เป็ามอลง ขาวันชานตื่นในตัวโสดโสดจนอเทียยืลินเดก็หามก็หามลงหูลิจ้าเสียก็ปวดหัวตู้แล้วก็หัวหลงนะนายไอเป็กุสันเนาะหัวขอก็อยู่คุณนุ่มแม่ก็หัวโตแล้วก็หัวหลงนี่เป้หูเทียนนะนายาก็มัดลงเด่น่ะมาเราอยายจะเด่เด่น่ะโอ้ไอ้ก็มัดลงหัวเด่นนั่ลอมโอ้

โอ้เอ้ขเอกโมลงคดเดนะเจวิยาลงจรจรุตป้นเนี่ยลินเดียโอ้ตอนลินเดนู้นนะว่ลงฮะมวยมงเสียว่าวันเดินจะไม่มวเท่าวิยาลงยี่ยย่ตัวหนึ่งจสังจังสัวลินเดลมูเนียเจกก็ที่มลงคเดนั่นเอ๊ลินเดอตุป้เนี่ยฮะลงนีจาเท่ งถาจะรุ้งก็ใช่อลยอยลงถาจะรุองนิดๆนะอยาเออไอ,อ,อ,อลงปวดไซป้ดนเนี่ยที่เราจีไซนะไอก็สีเคเม,มเมโดเปยีจงพงยือเทียดจอนเนี่ยจะตี่เฉดเตํมลงที่ใช่หรอไอ,อลงหอย,ยตัวหนึ่งใส่ป้นเนี่ยเราจีไซเทียนนะเนี่นยไอ,อจะลงหอยนโตตัดชิดนอมาลงกู

เจ้าปีนี้เนี่ยลงยามวยจ้จะจ้งเราว่าลงว่าหลินเด้นี่ยเออเมื่จ้จะจ้องปีนี่ยจะจงเราลงวอาหลืนเนลงเขอยู่ว่าวิจารตาเลยนะมาจ้งต่หมดเนนะอ้กสิถามแม่เส่ลงปข่ยาเจ้อีตูหมูสเลยยลงเขว่าวริจารนะมาจ้องจุดตุดเลยอ้จองจุดลีนี่ยเออจ้หลินเ่

ลงตัวใหญตัวนึงว่ามูเกยโตไทเต้ล่สิยาว่าย่าโตชัวเต้ลอเทียเอเย็นเดวลงอีตัวนึต้นเจมุรินอเลยเอก็กลยม้วลงเจอเตอเลยนะยาโตเชื่อเอเลยนี่แล้วม้วหลงว่าหัวตัวดีนอหัวน้าเลยตัวปั๊ธนละจีเลยอะเออยรูตเชื่อทว่ก็มุใดนแล้วมหงตุปัฏบทำนัดจีก็ใช้เค็มจิโร ไชตัวอดชอปปีน,ปนะเอเอตรงนปปีนะสโอ้อยยตัปัทันจะงปีซึไอที่เกิดตาที่เชอชัวทนะี่ชิท้ายลอยจังเรตอยตัปัทนโอปัทันจงปีึโอลงม่ยืนเดมาก็ตุย อีรูเแบบอตุปัทันจงเกงเกาลีน่ลนลงหนะ้าก็ผสมโตอีูอิตุปัตทันจงปีออเนั่นเดเตเนาชิตยวเนี่ยล่เนี่ยยาซื้อเลยนะเอวจรตัวดทีสากม้วหัวเนปะปัทันจงปีลิก็เราจะลาจีฮน่าลงมาจงเกินกเกาลีน่นลงหนะ้หรือไมก็อีตุปัทันจงปีน่ะมาเนี่ยกูอยาอีคอวา đông cực kia là sẽ bây giờ tính năng mà là nhẹ cơ ngộ bắt thằng trong bì này mà là nhẹ ti tiền liền nữa à ai giờ linh ai sản nông cơ uh, mình nhìn gì thế này sản nông cơ thì cái linh đỡ này ai tụt bắt thằng trong bì nó cũng vậy tụt bắt thằng mà dùng cơ ngộ là thế ai giờ linh có lý cha thế cái <laughs> chị vậy tụt bắt thằng trong thì thằng còn đi để chạy จะใายเงนี่พัฒนาเลยเอเยลีเอมมุดลงเชตเตอรเลยจะฮัจิมัวเรื่องติละวอลลงเจ้าหรือแน่เนียทว่าเะลินเดอร์เอลงฮอนเนียจงปีนี่ก็หายแต่เนวลีลงฮอนเนี่ยจงจอว่าป้อนเนี่ยจงลีจ่าเสียแล้วลงฮอนยู่ลวอยู่ตันทอยี่แล้ลงฮอนไซเดียนี่ยเอก็คิเคมีเม่จะไปบูดที่

chỉ sai lưng từ kia thì tu lo là lùng cô yoa cho mù ô bon nhỉ cho mù trống ờ hạt cho mê mè nhà đi mấy mùa nó là lòng như chỉ mù ô để ôm bùa thiên này giờ lòng như hài lòng đồ sổ quá chùa tiệt đồ sờ đờ tiệt chỉ sai lưng từ lì nó giờ giờ linh đời nó giờ giờ linh nè nhớ lòng nè ship bao và nhớ lu lúa sờ

ấy giờ linh đầu thầu lông mua ya cặp bò nó sai hoặc cái bò ta là Đưởng một trăm chín mươi nghìn nó có bốn mươi sa hay là này có mua sáu cái bò chỉ bò này thì sáu cái trong này chả nhà này có có ở bên của sáu linh đầu ít chỉ linh đầu con này có

เรืงย้อมเื้อเอ่อจากก็งเจี่เสียนวเอยมลไมมมวเลยเละยอเสียเลยถงจะจ้งลงแต่จะเอ่อยนจากางเกีเสียเอยืนเนี่ยนรุ่งนเนาะจ้าท่งวิลนมอเตอร์จักราก็ใช้ตลเดเนี่ยก็งาลิจักรารุ่นบริสามนะก็มลงวุริจักรยาอยอ้ก็สิถทัมนีเทียเอจะเปเเสดยดสดต้นนอเนี่ยมอเตอร์จักร ก็ร้นว่เรองเลย่ขาก็เลยโอ้เอ้ยเตจีจาเล็กก็ร้อนว่ะเรื่อเลยเจ่ตอนนั้จิมน่งที่ตัวมั่วช่วตัวเปย์จวเรียกตีเลยที่จงพู้หญิงเลยทา่มั่วช่วยตัวฉันว่าฉันว่าฉันว่าาทนว่าฉันว่าฉันว่าฉันวาันเ่า ยู่ทจาก็สือขี ER. ้ม네ันจะโดนยจุนีังฟ um, ื้นชาติตนน้องตายไปปีนีเราต้องเรียนตัเตัวเราอย่เรายังไม่จบกันนะค่เราเราอย่างเราสองจุดนี้จะเป็นปีี่สามที่ค่ะเรายังจะยัเรียนไดนะค่ะจกวนล่ะส์โออยู่นนีมานยังไม่จบใช่ยังในนี้ยังไม่จบดียว่าเดี๋ยน้องเอ็ดูน จิตเจ้ตัเมเมลนยยอมว่จวอดีอมบัวตัวหลอลอเนยอนยจมวอดีอมวจาให้ตุรัวเอโลปอลัวลนีเซ่งลินลัวยูต้าหูดลว่ก็หายนะมันยินะมาโอูไปจจ็นเนี่ยไปยังที่ปูจมึอยู่ช่ดต่อลงกนเนี่ยจงนี่จงสีเที่งฟงยิ่สอเด้อเป็นจากกันจงเ่ลงต่ใหต ชดเอไฮเียเรายิ่งจีเส่เรื่องตืรีจีไฮป้นเนี่ยเราเจป้อนเนี่ยรัวยิ่งจีไซขอลร้านเดอรินดานั่นยอะมาลงอยู่ตัวจงกต้าหูรีซอนั่นเลยอ่ะมาเยลินเนาะยี่จงพุ่งจงยืนเนี่ยเนเชเดอเราอน้าจะคิดเดอเราเนจ่เนนจ้จงอจงสานีป้อนเนี่ยวัวยงก็ให้จงเราจุยย่่ไเตียอ เมื่อเขาดูจีเลยนะเจมะเอาปูม่มุย่องตอลงเรยนอะไรนี่เ,นเดินมันลงใช้ตัวนึงว่าจีเจียเลียวอะไรนี่เดินเอายียาโตนุนนอเอายาลืเชี่ยนะกูกัยายหลอดาทาับเป็ดเราตัวนี้ตายลินะตัวนี้จ่งพงจงยือ้อช่ไมต้ลงลงยาตัวสววดจวนเทียไอว่าเดียนในเรือนน่องสตูต้องนอเลยแต่ยอย่ในอย่ามัวสติจังฟันใจนังกบปลอสมมง บงโกริโทอีໃນພຸນວ່າປໍເລອົດຕໍ່ອົດຕໍ່ມາ YouTube ຈັງຟອນໄດ້ດິນເດະເນຍອອີຈົງຈົງຈີເນີ